รีวิวเครื่องเล่นเทปแล้วก็เครื่องอัดเสียงนะครับ แบบพกพาเป็นยี่ห้อ Sony Model TCM-400 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบมีช่องหูฟังแล้วก็ช่องไมค์ เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ ปรับช้าเร็วเพลงได้นะครับ พอดได้ทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบใช้ถ่านแค่สองก้อนนะครับ ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับ มีช่องเสียบไฟ ดี ซี นะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบอัดก่อนเลยนะครับ ตัวนี้สายพานใหม่นะครับ กด Play บน Record นะฮะ ทดสอบอัด Sony TCM-400 ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ก็ขวานะครับ
Play Record นะฮะ
นะฮะ ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ทดสอบอัด Sony ที
อัดตรงไมค์ช่องไมค์ตัวนี้นะครับ
ซี เอ็ม สี่ร้อย ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม
มีระบบเคลียร์นะครับ ก็คือนะฮะ ตัดเสียงรบกวนประมาณนี้นะครับ ลำโพงในตัวนะครับตัวนี้นะครับ ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังเพลงนะฮะ ทดสอบกรอนะ กอขวานะครับ เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ กอซ้ายนะครับ และเวลาซื้อไปนะฮะ สังเกตปุ่มนี้ดีๆนะครับ เนี่ยฮะ ถ้ามันอยู่ในนี้อย่างนี้ เสียงมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ให้มาเลื่อนขึ้นตรงนี้นะครับ
少しカクテ
แล้วก็ปรับช้าตัวนี้นะครับปุ่ม ระดับมาตรฐานต้องอยู่ตรงกลางนะครับ
だってさよ
ถ้ามาขวาก็จะเร็วนะฮะ มีสายคล้องแขนนะครับ
クラブ気の済む
สถานะแบตทุกอย่างติดปกตินะครับ
りま
แล้วก็มาเช็คดูปุ่มนี้นะครับ ถ้ามันอยู่อย่างนี้แปลว่ามันพอสอยู่ มันหยุดหยุดชั่วคราว ให้กดมาด้านขวานะครับ
のままで優しく肩を抱いて初めて聞いた夜の
หูฟังเสียบออกสองข้างเหมือนสเตอริโอทุกอย่างนะครับ
たとえ
เสียงดังออกสองข้างนะฮะ มีช่องไมค์แล้วก็ช่องหูฟังนะครับตัวนี้
少しカクテルをちょうだい。酔ったらまた踊りましょう。だってさよならはつらい。ダンスの後にしてね。
ออกซ้ายนะฮะ ออกซ้ายออกขวาได้ทุกเต็มระบบเลยนะครับ สายพานใหม่
瞳閉じれば聞こえる声よ。
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ